แอนนี่บรูคเผยเหตุผลทำไมไม่ค่อยลงรูปน้องฑีฆายุพร้อมคำพูดจากลูกชาย มักจะออกมาแชร์โมเมนต์ความน่ารักในมุมต่างๆให้ได้เห็นอยู่เสมอสำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแอนนี่บรูคกับลูกชายสุดที่รักน้องฑีฆายุ ที่เห็นแล้วต้องอบอุ่นต่อหัวใจทุกครั้ง ล่าสุดแอนนี่บรูคก็ได้เผยบทสนทนาเมื่อลูกชายน้องฑีฆายุ ได้เอ่ยขอบคุณที่แม่ให้เกียรติตนทุกครั้ง ด้วยการถามก่อนจะนำรูปไปโพสต์ลงโซเชียลเผยแพร่ต่อสาธารณะ โดยแอนนี่บรูคได้ถามว่าผมขอบคุณแม่ที่ให้เกียรติผม ถามผมทุกครั้งในการลงรูปของผม แม่เลือกถ่ายรูป เลือกถ่ายวิดีโอที่ผมไม่สะดวกใจ เพื่อเอาไปลงสาธารณะหรือทำคอนเทนต์ ผมรู้สึกตัวเองมีค่ามาก คุณอิสระที่แม่มอบให้ผม ผมดู YouTube ช่องหนึ่งตั้งแต่ผมเล็กๆ อายุเท่าเขา จนวันนี้เด็กคนนั้นก็โตแล้ว อายุเท่าผม ผมเห็นสายตาเขา แล้วผมเชื่อว่าเขาอยากออกจากคอนเทนต์ของพ่อแม่มากแต่ทำไม่ได้ ขอบคุณนะครับแม่ เมื่อคืนเขาน่าจะคิดอะไรของเขา เขาก็เลยออกมาพูดกับเราแบบนี้ เราก็ตอบยินดี เพราะเราเข้าใจ เมื่อถึงเวลาที่ลูกโตแล้ว เราก็ต้องคุยกัน ไม่ใช้อำนาจความเป็นพ่อแม่ทำอะไรตามใจเรา เพราะเชื่อเสมอทุกอย่างเราคุยกับลูกได้ ขอขอบคุณภาพแอนนี่บรูคน้องฑีฆายุ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ